สวัสดีครับ ผม Inferno Rider นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธี การทำความสะอาดชิลหมวกกันน็อกนะครับสำหรับคนที่ใช้พวกชิลประหลอด สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับคือน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ทิชชู่ สังเกตดูมันจะมีพวกคราบแมลงพวกนี้อยู่ นะครับ เราก็เอาทิชชู่ นะครับมาปิดหน้าหมวก แล้วก็เอาน้ำพรมลงไป ที่จริงมันควรจะใช้ฟอกกี้ แต่ว่าผมไม่มี นะครับ ผมก็เอามือเนี่ยละเลงลงไปเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ สักประมาณ สิบ นาทีเนี่ย อ่า แล้วค่อยเช็ดออกนะครับ เช็ดรอบแรกมันจะยังไม่สะอาดครับ มันจะยังเหลือพวกคราบมันคราบอะไรพวกนี้ติดชิวอยู่ อ่า สังเกตดูตอนนี้จะมีพวกเศษแมลง ติดตามทิชชู่นะครับ เศษซากอารยธรรม แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เช็ดจนแห้งเลย เช็ดจนชิวแห้งเลย รอบแรกมันไม่สะอาดหรอกครับ เราก็ต้อง อ่า เนี่ยมันยังเหลือคราบพวกคราบมันคราบอะไรพวกนี้อยู่ เราก็ต้องมาล้างอีกรอบ แล้วก็เอาทิชชู่ มาไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พรมจากตรงกลางเหมือนเดิมเลย อ่า แล้วก็เกลี่ยให้หน้าหมวก เกลี่ยให้ทั่วหน้าชิวนะครับ เนี่ย แล้วก็เช็ดออก รอบนี้มันจะเหลือพวกคราบมันคราบอะไรพวกนี้ครับ ทำไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะสะอาด มันไม่ใช่แค่รอบเดียวหรอก อ่า แล้วก็เช็ดนะครับ ไม่ต้องถูแรงมากนะครับ ถูแค่พอประมาณก็พอ อ่า เนี่ย คราบมันคราบดำเต็มหมดเลย ค่อยๆถูครับ ค่อยๆถู ไม่ต้องกดแรง ไม่ต้องอะไรนะครับ เนี่ยครับ เท่านี้ก็พอใจผมแล้ว เพราะว่าขี้เกียจ หลังจากนั้นก็อมสเปรย์ดับกลิ่นหมวกนะครับ เท่านี้ครับเรียบร้อยวิธีการทำความสะอาดชิวหมวกกันน็อกนะ